สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมบ่าวมิตรก็มีคลิปดีๆมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผมก็คือ อ่า ระหว่างไทยลาวนะครับผม ระหว่างไทยลาวนะครับ ก็คือนักร้องไทยนะครับผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ปากเซนะครับบ่าวมิตรก็เห็นแล้วก็โอ้โหดีใจนะครับผมดีใจ ไม่คิดว่าคนรุ่นใหม่นะครับผม จะยังฟังหรือว่ายัง นิยมฟังเพลงไทยขนาดนี้นะครับผม นักร้องคนนี้นะครับก็คือนักร้องก้องห้วยไร่นะครับผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่ปากเซนะครับโอ้โหนะครับผม คนนี่เต็มเลยนะครับผมคนลาวนะครับผมนิยมฟังเพลงไทยขนาดนี้เลยเหรอนะครับผม ย้อนไปตั้งแต่บ่าวมิตรยัง วัยรุ่นนะครับผมบ่าวมิตรยังวัยรุ่นบ่าวมิตรอายุสิบกว่าปีนี่แหละนะครับผม ช่วงนั้นก็นักร้อง พี่มนแคนแก่นคูนนะครับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ ช่องเม็กนะครับผมโอ้โหช่วงนั้นก็ คนนี่เต็มเลยนะครับผม บ่าวมิตรเห็นแล้วก็โอ้โห ดีใจนะครับผมดีใจนะครับผมคนไทยกับคนลาวเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะครับผมแล้วก็ไปมาหาสู่กัน เรื่อยมานะครับผมแล้วก็ไปมาหาสู่กันแบบ ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่มีไม่มีปัญหานะระหว่างไทยกับลาวนะไม่เหมือนกับเขมรนะครับเขมรนี่ก็ หลายประเทศนะครับไม่เอาเขมรนะครับผมอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นบ่าวมิตรก็ไม่ชอบนะ ไม่ชอบเขมรนะครับผมไม่ชอบเพราะว่า ประเทศนี้นะครับผมเป็นประเทศที่ สร้างปัญหาให้กับ ประเทศรอบๆข้างนะครับผมแล้วก็เป็นประเทศที่ชอบเคลมนะครับผมเคลมของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับบ่าวมิตรก็ไม่ชอบนะครับ ล่าสุดนะครับผมเขมรนี่ก็ไปเคลมเอาแคนของลาวนะครับผม แล้วก็ไปเคลมเอา ข้าวจี่ปาเต้นะครับผมแล้วก็เคลมเอาชุด ผ้าสิ้นนะครับผมไป ไปเคลมเอาไปเป็นของตัวเองนะครับผม บ่าวมิตรก็ ไม่ชอบนะครับผม นั่นแหละครับ ไปไปรับชมกับบ่าวมิตรนะครับคอนเสิร์ต น้องก้องห้วยไร่นะครับไปเล่นคอนเสิร์ตที่จำปาสักนะครับผมไปไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยว่า คนจะเยอะขนาดไหนนะครับผมไป
เอ้ย เราจะร้องเพลงหน่อย ให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคบอ ใคร เปิดแฟลชขอให้เจอแต่ความรักดีๆ ชีวิตที่กำลังมืดมิดก็ขอให้เจอแสงสว่าง ขอให้ดวงไฟนี้ บูชาแด่องค์พญานาคที่เราเคารพนับถือ เปิดดวงไฟดวงเล็กๆเพื่อเป็นการสักการะว่าเราเชื่อว่าท่านมีจริงขอให้ท่านจรรโลงพระพุทธศาสนาและเชื่อมโยงความรักสองฝั่งโขงไทยลาวให้แบบนี้ตลอดไป บ่มีอีหยัง เที่ยวที่สปปลาวตรงที่ชนบทลาว เพื่อเป็นการขอบคุณพี่น้องชาวลาว ที่ซอยสนับสนุนก้องห้วยไร่ อาจสิลอยมาเด้อ ลอยมา ถ้าเกิดมีคนโพสต์ภาพว่าเจอก้องห้วยไร่ที่ไหนนั่นแหละวันนั้นแหละผมมาเจอพวกคุณแล้ว ขอบคุณมากๆครับ
อ่านี่แหละท่านผู้ชมครับก็คือ คอนเสิร์ตนี้นะครับไปเล่น อ่าเมื่อไม่นานนี้เองนะครับที่บ่าวมิตรเห็นใน แอปดำนะครับบ่าวมิตรก็มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะก็เรื่องดีๆระหว่าง ไทยลาวนะครับ ระหว่างพี่น้องไทยกับลาวนะครับผม ไทยกับลาวนะครับไปมาหาสู่กันง่ายนะครับไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องเขมรนะครับผมแล้วก็ คนลาวนะครับผมคนลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิยมฟังเพลงไทยนะครับผมแล้วก็ นิยม ดูทีวีไทยนะครับผมนิยม กินของไทยนะครับกินของไทย นะครับ นี่แหละครับบ่าวมิตรก็มีคลิป แบบนี้มาให้พี่ๆที่ได้รับชมกันนะครับผมบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ครับ